กราบสวัสดีนะครับ พบกับผมอีกแล้วช่อง YouTube ลูกพระเจ้าตากนะครับ มาครับ กินต้มหัวแพะนำกันครับนะ ต้องบอกว่าครั้งแรกนะครับ ครั้งแรกที่เคยกินแพะ และก็หัวแพะพอดีต่างหากนะครับนะ เพิ่นบอกว่าถ้ากินแพะแล้วก็ต้องได้กินไส้แพะพร้อม เพราะว่ามันคือสุดยอดนะครับ ไส้แพะพันหัว มันคือสุดยอดเลยครับ มา กินครั้งแรก บ่รู้ว่าสิเป็นจั่งใดนะครับ ผมก็บ่เคย บ่นั่นไปเลย ต้มจนเปื่อยแล้วนะครับ เปื่อยนี่เปื่อยแน่นอนเลย เดี๋ยวผมราดน้ำจิ้มก่อน ราดน้ำจิ้มลงไป เป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับนะ ผมเห็นเพิ่นเฮ็ดดอกว่า นี่ครับ ราดลงไปแล้ว บัดนี้เฮามากินเลยครับบาดเนี่ย มา แต่มันก็รู้สึกว่า เอ้า มันบ่คือหมูนะ ปกติเฮากินหัวหมู อุ้ย แต่นี่เป็นคือหัวแพะครับ หัวแพะพันไส้ กินไส้มันก่อนอันดับแรก ขมนิดๆ ไส้มัน ขมคือจั่งดีงัวเลยครับ แต่มันขมนิดนึง บ่หลายปานใด นั่นนี่คือไส้น้อยมัน แต่มันก็ยังรู้สึกแบบ <laughs> แต่คิดถึงความใจเยอะนะ เราบ่เคยกินอะ กิน นี่ครับ ว้าว เปื่อยดีมาก ยังรู้สึกแบบย่านๆ อยู่ครับนะ เดี๋ยวนะ โอเค เดี๋ยว โอเค เนี่ยมันคล้ายๆ เนื้องัวนะ ขมใส่ ผมไม่ได้ล้างเลยนะ เพิ่นบอกว่าไม่ต้องล้างเลยนะ มันคือไส้อ่อน ไม่ต้องล้างเลย ขมที่ละบัด แต่เนื้อหนังมันสุดยอดเลย แซ่บเด้อ <laughs> ลิ้น ลิ้น โอ้โห ยังฮ้อนอยู่ครับ ต้มไว้ครึ่งมื้อ ถ่านกระสอบละ 30 บาท เบิดพอดี ต้มเตาถ่าน บ่มีความคาว คือจั่งเฮากินเนื้องัวเลยครับ เนื้องัวต้มเปื่อยๆ ไหม คือกันเลย แต่ที่เด็ดของเขาคือหนังมันนะครับ ผมว่าหนังมันเนี่ยสุดยอดแล้ว <coughs> หนังจะมีความเหนียวนิดนึง ยำกึดๆ ฮ้อน กินลิ้นแพะ ลิ้นเขาจะมีความเหนียวนะครับ เหนียวเลยแหละ ไว้ก่อน แต่ที่ชอบที่สุดคือหนังครับ หนังของเขานี่ แซ่บหนังนะครับ ยำแบบว่ากรุบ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 ดีมากเลย โอ้ เนื้อหลายเลยนะ ที่จริงมีเขาสองเขาตรงนี้แหละ ผมเลื่อยออกเพราะว่ามันทำความสะอาดยาก ตรงไตเขามันความสะอาดยาก ต้องเลื่อยออก หูไว้ก่อน หูมัน คือจั่งเนื้อหมูแต่ว่ามีความเหนียว เดี๋ยวจะลองกินตาแพะดู ตาหมูกินมาเยอะแล้ว กินตาแพะบ้าง เพิ่นว่ามันแซ่บ นี่ ฟับ มา อันนี้แปลกๆ ที่มักกินนะครับ <laughs> ต้องลอง นุ่มกว่าตาหมูอีก ตาหมูสิมีอันข้างในกรึบๆๆๆ แต่ตาดำมันครับ แต่นี่มันบ่มีเลย มันนุ่มไปเลย ทีนี้รายการต่อไปคือเปิดสมองมัน สมองแพะ เดี๋ยวๆ กินดังมันกัน อึ๊บ กินในบ้านต้องระวังความสะอาดนิดนึงครับ เหนียว ต้องใช้มีดแล้วว่าผ่าเนี่ย สมองมันนะ แต่ที่ผมมักที่สุดคือหนังมันครับ หนังมันแซ่บอีหลี เดี๋ยวใช้มีดงัด เอาสมองออกมา นี่หูมันไว้ก่อน หูมันบ่กล้ากินปานใด <laughs> กินแบบว่าเก่งๆ อยู่นะครับ โอ้ ปั๊มงัดสมองมันอยู่ เพื่อจะออกได้ครับ <laughs> มา นี่ ผ่าครึ่งละ นี่คือสมองแพะที่คนจีนเชื่อว่ากินแล้วจะทำให้สมองนั้นฉลาดขึ้นนะครับ เราคนชอบลองอยู่แล้ว ก็จัดเลยสิ รออะไร ปาบ สมองเล็กนิดเดียวนะครับ ว้าว นี่คือสมองแพะ บ่แซ่บส่ำสมองหมูซ้ำนะ <laughs> อุตส่าห์งัด เอ้ย เรื่องมันอาจเป็นเพราะว่าเฮาบ่คุ้นเคยที่สิกินกับมันพร้อมเลยนะ นี่คือเนื้อส่วนที่เหลือ นี่คือเนื้อส่วนที่เหลือนะครับ ผมเลาะเอาออกจากหัวมันเรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวก็จะลองกินบ่เบิด <laughs> นะ เดี๋ยวสิลองเฮ็ดเมนูอื่นเบิ่ง ผัด หรือว่าแบ่งพรรคพวกกิน ผู้ใดบ่เคยกินนะ ได้ลองกันครับ โอเคนะครับ สุดท้ายนี้ก็ต้องขอบคุณที่มาติดตามช่องยูทูบลูกพระเจ้าตาก ขอบคุณน้องแม่น ขอบคุณทุกกำลังใจ ยังพบใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ